ครับ สวัสดีครับพี่น้อง อีกแล้วมื้อนี้พามาเบิ่งเขาเจ้าตึกกระด้งน้ำหนอง กระด้งปลาซิวพี่น้องเอ้ย นี่น้ำไหลนี่ลงมาหนองนี่ จากไฮ่นาลงมานี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ มาลุ้นนำกัน มันบ่กระด้งปลาซิวพี่น้อง กระด้งที่ บ่ว่าแต่ปลาซิวแหละ ได้หมดคู่ปลา ปลาหยังมาก็ได้หมด เอาหมด เอามาลุ้นพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ เอาลุ้น ลุ้น ลุ้น ปึ๊บ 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 พุ้นน่ะ ว้าย พี่น้อง หมู่ปลาซิวพุ้นน่ะ เห็นเทื่อนั่น ป๊าดโธ่ <laughs> โอ้ย เอา เอา โอ้ อีกแล้ว อีกแล้ว หมู่ปลาซิวพี่น้อง แม่นแนวใดแท้ พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ ส้มปลาจ่อมพี่น้องเอ้ย คัก ลุ้น ลุ้นพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งปลาสะแงงพุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ ปลาซิว แม่นปลาสะแงงพี่น้อง เอ้ย ปลาซิวอันหางแดงๆ อันนั้นบ่ หรือปลาซิวใหญ่ เอา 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 ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 โอ้ย แม่นพี่สังพี่น้อง มาเบิ่งกันนะ ปลาซิวเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ โธ่ ห่วย จังซี่มันก็พอมาตึกหมดปีแล้วพี่น้องเอ้ย น้อง ลุ้น ลุ้นบาดนี้ ลุ้นอีกก่อนนะ ลุ้นอีกก่อนนะ เบิ่งก่อนนะ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย แม่นพี่สังอะนะ ป๊าดโธ่ ปลาซิว มีแต่ปลาซิวตัวเดียว อีกลูกพี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย อดเบิ่งเนี่ย ป๊าดโธ่ ปลาซิว อื้อหือ แม่ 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 ปีกายนี้ได้ไปตึกอยู่ปีกายนี่ แต่ก็มาลองมึงปีนี้เหรอ โอ้ เอา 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 พี่น้อง มึงปลาซิวพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่นพี่สังอันนั้น ป๊าดโธ่ โอ้ย มันบ่แม่นแต่ปลาซิวเด้บาดนี้ มีปลาขาวปลานั้นปนเด้บาดนี้ เออ นั่น โอ้ ตักสองบาทเลยพี่น้อง จักน้อยจักหลาย ป๊าดโธ่ พี่น้อง เอา ดู ดูอีก พุ้นน่ะ เออ ปลารดก็มีบาดนี้ ปลารด ปลาขาว โอ้ แม่นหยัง ปลารด โอ้ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง มาลุ้น โอ้ย โพดสะออด โอ้โห จ้าโธ่ ปลาซิว ปลาซิวล้วนๆ เลยอันนี้ โธ่ ได้ส้มปลาน้อยแล้วบาดนี้ เอา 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 นี่หยังเลย คอ คอ โอ้ <laughs> โธ่ ฮะดี เอา พี่น้องเอ้ย ปลาส้ม ปลาจ่อม ส้มปลาน้อยคักขนาด โอ้ ลองเบิ่งดูบาดนี้ เอาลุ้นพี่น้องเอ้ย เอา พุ้นหน้า พุ้นหน้า เบิ่งดูพุ้นน่ะ อ้อ โอ้ ปลาซิวสับตา สับตากระดุ้ง โธ่ เอาออกซัดเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งกับเจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง พุ้นน่ะ แม่นใดแท้อันนั้น ป้าโธ่ โอ้ เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย มานั่งเบิ่งกับเจ้าอยู่นี่ เอา นี่พี่น้อง โอ้ สะออน พุ้นน่ะ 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 เป็นพกขึ้นเลยเด่น เอ้ย กระเดียกระดอพี่น้องเอ้ย ปลาโคตรกระเจ้าได้ เห็นปะ เอา ตื่นอีก โอ้ เบิ่งพี่น้อง คือหลายแท้ละบาดนี้ ป้า <laughs> โธ่ โอ้ย โธ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาส้ม ส้มปลาน้อย คักแท้ๆ เดี๋ยวนี้ โอ้ พี่น้อง เบิ่ง ลุ้น โอ้โถย เด้ซั่น พุ้นน่ะ มันสิน้อยมื้อใด <laughs> เอ้ย แม่ โอ้ สะออนพี่น้องเอ้ย มาสะออนนำกัน ลุ้น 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 โอ้โห นี่บ่ธรรมดาคือกันได้บาดนี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอา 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 บ่เฮาได้ปานนี้ ใครอยู่ โอ้ย ก็ยังได้อยู่ ว่าบ่ถืกก็ได้หั่นดิ หั่นดิ เอา ลุ้น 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 โอ้โห พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง หลายปลาเด้บาดนี้ บ่แม่นแต่ปลาซิวเด้บาดนี้ หลายอย่างพี่น้อง ปลาหลายอย่าง เอา ลอง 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 เป็นตาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นตาเบิ่งขนาด โอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย มันนี่มันบ่มีปลาซิวนำแล้ว บาดนี้มีหลายปลาได้บาดนี้ ปลาขาว เอา โอ้ ขนาดอันนี้ เอา พี่น้อง เอาอีก ยกอีก เอา โอ้ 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 ปลาซิวพี่น้องอันนี้ ปลาซิว ปลาซิว ดี ดี โอ้ สะออนอยู่พี่น้องเอ้ย หาตึกกระดุ้งหานั้นเขาเจ้า มันเป็นวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแบบนี้ ลุ้น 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 เอ้ ปลาซิวพี่น้องเอ้ย โอ้ น้อยเด้อ ได้บาทละส่ำนี้นี่บ้า หลายบาทนี่ห้วย ลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง คุณน่ะ เอาอยู่ได้ดิ ปาโธ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เมือก่อนบาดนี้ ออกมาพาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตเขาเจ้าหาอยู่หากิน อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ